นี่อ้วกทิ้งไว้อยู่จ้ะ นั่น แล้วก็อ้วกแล้วก็นั่งนิ่ง ไม่ต้องมากลนเลย ถุงกี่ร้อยเนี่ยดูอาหาร ถุงหกเจ็ดร้อย ไว้กินเยอะแล้วก็อ้วกนี่ดูอ้วกทิ้งไว้ดูจ้ะ กินทิ้งกินขว้างเหลือเกิน นั่งให้ด่าก่อนเลยเช้าเช้าอ่ะ ไม่ต้องมานั่งทำจมูกตมปู ไม่รู้มีวิธีแก้ไหมครับทุกคน ขอวิธีแนะนำหน่อย มันกินแล้วมันก็อ้วกครับดู มันเสียดายอาหารครับผม นี่อาหารดู เพียวลีน่าด้วย แบบเลี้ยงในบ้านด้วยนะ นี่นะ สลากสีเขียว ลูกหวกทิ้ง กว่าจะหาตังค์ได้แต่ละบาท อืม